พุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา พุทธังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังประกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมะเสนสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอ หิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่ นจงมาดูเถิดโอปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจจวัชเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขนควายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวังด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกมังพระกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหาตุอัจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังขารสตินยังกโรมะเสนสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสั โฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว ยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอเตนะสัจวัชเช นะ วัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังประสุตังอิทา ข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังประกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป หันธรรมยังเมตตาภรณังกโรมาเส อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวรอาพยาปัชโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอภยาปัชชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันโต ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันโต ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิคาชันโต ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทา กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะเรสันติกันระยานังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภเวสันติ จากทำกรรมมันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป อุกาสวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาน สุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิง
พุทธโลปัง
สักการังสัทธากายสาวจสามนัสาเจววันทามิ ตถาคเตสยาเนอาสาเนทาเนขมเนจาปิสัพพะทะ อุกาสวันทามิพัน สัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญ ยังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญ ไมหังทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ